นี่ มาดูนี่อะไรเนี่ย
รอถ้าเกิดสี่โมงไหนอะ
นี่ นี่ไงนี่ไง เห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลย เจ้าวันนี้เหรอ อุ้ยดูดิ
เฮนดี้
<laughs> นี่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 
วอลลัด
หงหง อุ้ย
การันหรือเปล่าดิ
สวยๆทั้งนั้นเลย อะไรครับแพมมี่อย่าไปจับแรงอย่าอย่า โอ้ยจระเข้ตัวเบ้อเลยอะ กินคนได้เลยอะ <laughs> สงสัย
แพมมี่อย่าไปจับ
ชิดอันนี้เลย
อะไรนะ
ใหญ่จนชิดอันนี้เลย
โอ้ใหญ่จนไปชิดติดนู่นเลยเหรอ มี่ข้างบนก็มีนี่เต็มเลย
โอ้
กระทงทำจากขนม
ที่เปิดดูวอดูดิว
ไหน โอ้นู่นเหรอ เป็ดยักษ์ นี่เอาไหมเนี่ย
อันนี้สวย
สวยนะ เอาไหม
ร้อยเนี่ย
มีตุ๊กตาด้วย อันนี้ ไม่ใช่